รองศาสตราจารย์ดร.สุวินัย ภรณวลัย
พี่น้องเอ้ย ผมอยากฟังเสียง นกหวีดของพี่น้องซึ่งเป็นหวีดสยบมาร ผมขอคารวะจิตใจอันยิ่งใหญ่และเสียสละของพี่น้องที่ลุกขึ้นมา โค่นระบอบทรราชของทักษิณ พี่น้องครับ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของพี่น้อง มาพูดกับคุณทักษิณโดยตรงนะครับ คุณทักษิณครับ ผมชื่นชมคุณนะครับ ผมชื่นชมในความมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อของคุณในการบรรลุจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณ แต่ผมก็รังเกียจคุณเป็นอย่างมาก ผมรังเกียจคุณเหลือเกินที่คุณใช้ความมุ่งมั่นนั้นมาบ่อนทำลายประเทศชาติอันเป็นที่รักของพวกเราครับ คุณบ่อนทำลายประเทศชาติของเราด้วยความโลภความไม่รู้จักพอของคุณ คุณทักษิณครับ ผมยินดีกับคุณนะครับ ผมยินดีที่คุณเพียบพร้อม ไปหมด มากกว่าผู้คนหลายพัน หลายพันล้านคนบนโลกใบนี้ จะเทียบกับคุณได้เลย คุณมีชีวิตที่คิดไม่ถึง อย่างที่ตัวคุณเองเมื่อ30 กว่าปีก่อน ก็คงจินตนาการไม่ได้เช่นกัน แต่น่าเสียดาย ผมเสียใจกับคุณเหลือเกิน คุณทักษิณ ผมเสียใจที่คุณมีแทบทุกอย่าง ยกเว้นความดี ผมเสียใจที่คุณพลาดโอกาสที่จะเป็นรัฐบุรุษ แต่กลับต้องกลายเป็นโมฆะบุรุษ และกลายเป็นทรราชในสายตาของผู้คนในใต้ล่า นั่นเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวและความคิดคดทรยศต่อบ้านเมืองของตัวคุณเองครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วคุณก็ยังมีหิริโอตตัปปะหรือความละอายต่อบาปอยู่ คุณแค่หลอกตัวเองเท่านั้น แต่เพราะคุณต้องหลอกตัวเองอย่างถึงที่สุดคุณจึงต้องหลอกผู้คนตลอดมาแล้วก็ตลอดไป เพราะมันสายเกินไปแล้วครับคุณทักษิณ มันสายจนกูไม่กลับแล้วที่คุณจะเลิกหลอกลวงตัวเองเสียที คุณทักษิณครับ เหตุการณ์ที่มันลุกลามบานปลายจนมาถึงวันนี้จนณจุดนี้ที่คุณไม่มีแผ่นดินจะอยู่ จนณจุดนี้ที่ความพินาศย่อยยับกำลังรอคุณอยู่ คุณรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่คุณเริ่มหลอกตนเองจนคุณต้องหลอกคนทั้งโลกครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ คุณจบแล้วครับ คุณทักษิณครับ คุณแพ้แน่ๆครับ คุณทักษิณครับคุณเบิงตาดูสิครับ พวกผมพวกเราพี่น้องที่มาชุมนุมต่อต้านคุณที่นี่สิครับ พวกเราคือพลังอันบริสุทธิ์ พวกเราคือพลังของมวลมหาประชาชนที่คุณใช้เงินซื้อไม่ได้ครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ คุณไม่มีวันชนะพวกเราหรอกครับ คุณไม่มีวันชนะมวลมหาประชาชนอันทรงพลังนี้ได้หรอกครับ ต่อให้คุณมีเงินซื้อตัวคนแต่ละคนมาเป็นสุนัขรับใช้คุณมากแค่ไหนก็ตามครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ คุณเข้าใจผิดแล้วครับ คุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับสนธิ คุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับจำลอง คุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับสุเทพ คุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับอภิสิทธิ์ และคุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับอมาตย์แต่คุณกำลังต่อสู้กับความดี คุณกำลังต่อสู้กับธรรมะ และคุณกำลังต่อสู้กับพลังของอนัตตาที่ปรากฏออกมาเป็นรูปของมวลมหาประชาชนที่รักความเป็นธรรมทั่วแผ่นดินนี้ครับคุณทักษิณ ผมถึงบอกว่า คุณไม่มีวันชนะหรอกครับคุณทักษิณ ไม่ว่าคุณจะดิ้นรนสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพื่อกลับมามีอำนาจก็ตาม เพราะในที่สุดแล้ว คุณก็ต้องเจอกับพวกผม คุณก็ต้องเจอกับพวกเรา คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับมวลมหาประชาชนที่รักความเป็นธรรมทั่วแผ่นดินนี้อยู่ดีครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ความเจ้าเล่ห์ของคุณ มาสร้างวาทกรรมจอมปลอมอย่างไพร่อมาตย์ มาหลอกลวงพี่น้องเสื้อแดงของพวกเราให้มาตายแทนคุณได้ก่อนหน้านี้ก็ตาม แต่คุณไม่มีวันหลอกลวงพี่น้องเสื้อแดงของเราได้ตลอดไปหรอกครับคุณทักษิณ คุณไม่รู้หรือว่าบัดนี้มีพี่น้องเสื้อแดงจำนวนมากขนาดไหนที่ตาสว่างแล้วและได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของคุณแล้ว ว่าคุณคือคนลวงโลก คุณคือคนทรยศ และคุณคือคนขายชาติครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ คุณย่ามใจเกินไปครับ คุณคิดว่าคุณสามารถยึดครองประเทศนี้ได้เบ็ดเสร็จแล้ว คุณจึงรู้แก่อำนาจผลักดันกฎหมายนิรโทษตัวคุณเองจนสุดซอยนี้ออกมา นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนไทยที่รักความเป็นธรรมเหลืออดครับคุณทักษิณ ในที่สุด มวลมหาประชาชนทั่วทั้งประเทศ จึงลุกขึ้นมาต่อต้านระบอบทรราชของคุณและของตระกูลของคุณโดยไม่ได้นัดหมายอย่างพร้อมเพรียงกันณที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับ คุณทักษิณครับ คุณคงรู้ตัวแล้วนะครับ ว่ามวลมหาประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านคุณทั่วประเทศในขณะนี้คือกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ที่กำลังบดขยี้ระบอบทรราชของคุณของตระกูลของคุณให้พินาศย่อยยับไปภายในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนครับ คุณทักษิณครับ คุณไม่มีวันหลุดรอดจากเงื้อมือของกงล้อประวัติศาสตร์นี้ได้หรอกครับ กฎแห่งกรรมกำลังทำงานอยู่แล้วครับคุณทักษิณ และความพินาศย่อยยับคือจุดจบของคุณครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ ผมอยากจะบอกกับคุณว่า ไม่ว่าจะนานแค่ไหนความดีจะต้องชนะจนได้ ไม่ว่าจะนานเพียงใดธรรมะย่อมชนะอธรรมในที่สุดครับ คุณทักษิณครับ คุณไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าหรอกนะครับ แต่มวลมหาประชาชนที่รักความเป็นธรรมนี้ต่างหากเล่าที่เป็นผู้ค้ำแผ่นดินนี้เสมอมาและก็ตลอดไปครับคุณทักษิณ คุณทักษิณครับ ผมหวังและภาวนาว่า ก่อนที่ผืนดินจะกบหน้าคุณ คุณคงสำนึกและได้คิดนะครับด้วยความปรารถนาดีครับ พี่น้องครับ ผมขอกราบคารวะ จิตใจอันยิ่งใหญ่ของพี่น้อง พี่น้องคือผู้กล้าที่แท้จริงของแผ่นดินนี้ครับ พี่น้อง คือนักรบแห่งธรรมตัวจริงของกองทัพศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องแผ่นดินนี้ครับ โอมมณีปัทเมหุม ขอดอกบัวแห่งปัญญาญาณทั้งหลายจงบังเกิดในใจของพี่น้องผู้รักชาติทุกคน โอมสันติ ขอสันติสุขจงบังเกิดในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี้โดยเร็วด้วยน้ำมือของพี่น้องผู้รักชาติทุกคนขอบพระคุณครับ
ปรบมือดังๆพี่น้องครับ ดร.สุวินัย ภรณวลัยนะครับ